สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 2 กันยายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 นะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 7 นะครับผมสำหรับตัวเด่นสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแนวทางในรอบเฉพาะกิจนะครับผมมา 37 ในรอบพิเศษนะครับผมมา 57 สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา 25 สายวิ่งสายรูด 29 นะครับผม สำหรับในรอบ VIP นะครับผมมา 25 ตัวเก่าตัวเดิมนะครับผม FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้สายวิ่งสายรูดจะได้ 4525 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 2 นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 1 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 1 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 18 สำหรับ 6 นะครับผม 6 จะมี 6 2 6 3 6 4 6 5 และก็ 6 7 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 74สำหรับสายเบิ้ลระวังด้วยนะครับผมวันนี้ระวังเบิ้ลนะครับผม11 22 44 55 และก็66สำหรับ3ตัวนะครับผม612 314 864 แล้วก็167 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ